คลิปนี้จะมาสาธิต การนำปุ๋ยคอกใหม่ไปใช้แบบเร่งด่วนนะครับ เป็นที่รู้กันว่าถ้าปุ๋ยคอกใหม่ไม่ผ่านการหมักเนี่ย ถ้านำไปปลูกผักผักของท่าน อาจจะใบเหลืองหรืออาจถึงตายได้นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการหมักอยู่ใต้ดิน การหมักทำให้เกิดความร้อน มันไม่ดีกับรากของพืช แต่มันก็มีวิธีที่จะ นำไป ใช้ปลูกผักได้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไป เดี๋ยวผมจะมา สาธิตให้ดูว่าจะทำยังไง ปุ๋ยคอกใหม่ถึงจะนำไปใช้ได้เร็วที่สุดครับ ไม่เกิน 4 วัน ใช้ได้แน่นอน สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถังหมัก 2 ปุ๋ยคอก แล้วก็ 3 น้ำ ถังหมักพร้อมแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลยนะครับ อุ๊ย อันนี้ก่อนใส่ลงไปก่อน อันนี้ ถังสาธิตเฉยๆนะครับ ในการทำจริงท่านจะอาจจะเอาถังที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะได้ปุ๋ยคอกเพียงพอต่อปริมาณผักของท่าน ของผมอันนี้ทำ เพื่อสาธิตให้ท่านดูเฉยๆนะครับ ปุ๋ยคอกใส่ลงไปแล้ว เสร็จแล้ว เอาน้ำตามลงไปเลย เนี่ยครับ กด ให้น้ำท่วมนะครับ แช่ไว้แบบนี้ 24 ชั่วโมงครับ 24 ชั่วโมง พอถึง 24 ชั่วโมงเราก็ เท น้ำที่เราแช่ไว้เนี่ยออก แล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่เข้าไป แช่ไว้อีก 24 ชั่วโมง แล้วก็เทน้ำที่แช่เนี่ยออก แล้วก็ เอาน้ำใหม่เทเข้าไป แล้วก็แช่ไปอีก 24 ชั่วโมง ทำแบบนี้ 4 รอบ แล้ว ปุ๋ยคอกของท่านก็จะเย็นขึ้นสามารถนำไปปลูกผักได้ ทำไมผมรู้เทคนิคนี้ก็เพราะว่าผมเลี้ยงไส้เดือน การเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยต้องเอาปุ๋ยคอกมาแช่น้ำก่อนเพื่อไม่ให้มันร้อน ถ้ามันร้อนมากเกินไปไส้เดือนจะไม่ยอมกินเลย ไส้เดือนจะวิ่งหนีด้วย แต่ถ้ามันไม่ร้อนไส้เดือนก็จะ กิน นะ ค่อยๆกินไป แล้วก็ถ่ายเป็นมูลไส้เดือนสามารถนำไปใช้ได้ครับ นี่ก็คือการทำให้ปุ๋ยคอกมันเย็นลง ทำให้สามารถนำไปปลูกผักได้สำหรับน้ำที่แช่เนี่ยที่เป็นน้ำเนี่ย เราอย่าเอาทิ้งนะครับเก็บไว้ให้หมดเลยเก็บไว้เก็บใส่ถังไว้ไม่ว่าจะเป็นแช่น้ำ1น้ำ2หรือน้ำ3น้ำ4อ่ะเก็บไว้ให้หมดเลยเพราะอะไรมันสามารถเอาไป ใช้แทนปุ๋ยได้นะครับอัตราการใช้ก็คือ1แก้ว1แก้วแก้วน้ำธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่แก้วกาแฟไอ้ขวดยาวเป็นศอกนะแก้วกินน้ำธรรมดาเนี่ยใสๆเนี่ย1แก้วผสมกับน้ำเปล่า1บัว สามารถนำไปรดผักได้เลย ลองเอาไปทำดูนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำ โชว์แบบละเอียดนะแต่ก็คิดว่าหลายๆคนฟังดูก็น่าจะ สามารถเอาไป ทำเองได้ นะครับผม อย่าลืมนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งแช่แบบเนี้ย24 ชั่วโมง แล้วเปลี่ยนน้ำแช่อีกทำแบบนี้ซ้ำๆ4 รอบนะครับก่อนเอาไปใช้งาน ลองเอาไปทำดูนะครับ